เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 9 ธันวาคม ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ KICE จังหวัดขอนแก่น นางวรรณภรณ์ เกตุทัต ผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานเปิดงานมหกรรมผ้าทออีสานสู่สากล 2564 สุดยอดงานแสดงผ้าทออีสานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอีสาน ชูแนวคิดทั่วโลกใส่ไทบ้านทอ ร่วมตอกย้ำดันเอกลักษณ์ผ้าทออีสานสู่ตลาดโลก โดยมีนายสุเทพ มณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นายชาญยุทธ วันดี พาณิชย์จังหวัดขอนแก่น พร้อมทั้งพาณิชย์จังหวัดทั้ง 20 จังหวัดทั่วภาคอีสาน ตลอดจนผู้ประกอบการและสื่อมวลชนร่วมงาน
งานนี้ต้องขอเรียนว่าโดยความเป็นมานะครับ ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับ โดยสำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับ ได้มอบหมายให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัด ทั้ง 20 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ โดยมี สำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นเป็นแม่งานนะครับ ได้จัดทำโครงการเพื่อที่จะจัดงานมหกรรมผ้าทออีสานสู่สากลนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการผ้าทออีสานทั้ง 20 จังหวัดนะครับ ได้มีเวทีในการนำผลิตภัณฑ์ผ้าทอมาจัดแสดงและก็จำหน่ายนะครับ รวมทั้งได้เชิญผู้ประกอบการจากทั่วทุกภาคนะครับ มาร่วมออก คูหาแสดงสินค้านะครับทั้งหมดในงานนะครับ มีทั้งหมด 250 คูหาด้วยกันนะครับ ก็อยากจะขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์เชิญชวนไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ นักท่องเที่ยวพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่น รวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงนะครับ งานมหกรรมผ้าทออีสานสู่สากลนะครับ หรือว่า Thailand อีสาน Fabric Expo 2021 นะครับ เราจัดตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรกนะครับพิธีเปิดก็เพิ่งผ่านไปนะครับ ตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 13 ธันวาคม นะครับ 2564 นะครับ ก็หวังใจว่า จะได้รับความกรุณาจากพี่น้องประชาชนนะครับ ได้ออกมาดูมาชมมาให้กำลังใจ ผู้ประกอบการนะครับที่เป็นชาวอีสาน เรามีจุดแข็งก็คือเรื่องของความปราณีตบรรจงนะครับ ต่อยอดด้วยการออกแบบลายผ้าที่ สมกับเพศสมกับวัยนะครับ ได้ใส่ได้ทุกสวมใส่ ตามสโลแกนที่ว่า ทั่วโลกใส่ไทยบ้านทอนะครับ ก็ใส่ได้ทั่วทุกมุมโลกนะครับผมครับ